การถอดระบบ EGR ของ มาสด้า bt50pro ออกทั้งยวงกัน ถอด EGR ทั้งยวงนะครับขึ้นมาแล้วออกมาแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมช่อง auzaa Racing อยู่นะตอนนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชม การถอดระบบ EGR ของ มาสด้า bt50pro ออกทั้งยวงกัน นะ ลำดับแรกเราก็จะต้องทำการถ่าย น้ำหล่อเย็นออกมาก่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวระหว่างการขั้นตอนในการถอดระบบ EGR เราจะต้องมีการชัก ท่อน้ำในรถยนต์ออกด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องถ่ายน้ำหล่อเย็นออกมาก่อนเพื่อไม่ให้มันหกเลอะเทอะในระหว่างขั้นตอนในการที่เราถอดระบบ EGR เนาะ แล้วเดี๋ยวหลังจากเราถ่ายน้ำออกมาแล้วก็ มาดูขั้นตอนในการถอดระบบ EGR กันต่อไป หลังจากที่เราถ่ายน้ำ หม้อน้ำรถเรียบร้อยแล้วเนาะเราต่อไปก็เราก็จะ มาทำการถอดตัวท่ออินเตอร์ออกถอดลิ้นผีเสื้อออกแล้วก็ถอดตัวท่อรวมไอดีออก หลุดมาแล้วครับท่อรวมไอดี เดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะทำการถอด เจ้าหลอด EGR กับตัวข้องอตัวนี้เนาะขึ้นมาเนาะ คอยติดตามเราชมกันครับ หลังจากที่เราถอดตัวท่อรวมไอดีกับลิ้นจี่เสื้อออกมาแล้วเนาะ เราก็จะมาทำการฉีดล้างทำความสะอาดหน่อยนึงเนาะก่อนที่เราจะประกอบกลับไปเหมือนเดิม ล้างพวกคราบน้ำมันคราบเศษสกปรกอะไรต่างๆออก โดยใช้กาน้ำมันฉีดล้างเลย เดี๋ยวพอเราฉีดล้างเสร็จเราจะใช้ลมเป่าให้แห้งเนาะเป่าทำความสะอาดอีกทีนึง แล้วนั่นก็คือลิ้นปี่ผีเสื้อกับท่อรวมไอดีที่ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ปิดรู ที่ตัวท่อรวมไอดีตัวนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราถอดเวลาเราถอดระบบ EGR แล้วไอ้ข้องอที่มันสวมเข้าไปในรูเนี้ยเราจะต้องเอาออกไปด้วยไงเพราะฉะนั้นรูเนี้ยมันจะโบเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทำการปิดมันซะเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศมันรั่วเนาะครับ นะฮะเดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะ มาทำการปิดเจ้ารู ที่ตัวท่อร่วม ID กันโดยใช้แผ่นปิดตัวนี้ปิดลงไปกับขันน็อตให้แน่นเนาะ เพื่อป้องกันอากาศมันรั่ว เอาละก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนในการ ปิดรู ที่ตัวท่อร่วม ID เนาะ ทีนี้ท่อร่วม ID ตัวนี้ก็ พร้อมที่จะนำกลับไปประกอบที่ตัวรถเหมือนเดิมแล้วครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะนำแผ่นปิดสามเหลี่ยมนี้เนาะ ขึ้นไปปิดที่ตัว เขาควายไอเสีย ตรงจุดรอยต่อที่เราถอดไอ้เจ้า กระบอกEGRออกมาเนาะเราก็จะต้องนำตัวแผ่นปิดตัวนี้กลับขึ้นไปปิดเพื่อป้องกันไอเสียไม่ให้รั่วออกมานะ ต้องเอาขึ้นไปปิดข้างบนนั้น แล้วนี่ก็คือเจ้า ตัวหลอด EGR เนาะ ที่เราจะทำการถอดออกมา คือถอดออกมาทั้งยวงเลยเจ้าหลอดตัวเนี้ยตอนนี้เราคลายน็อตละมันขยับได้ละกับไอตัว วาล์ว EGR ซึ่งจะไปต่อเข้ากับข้องอที่จะไปเข้าท่อรวม ID เนาะ เดี๋ยวเราจะถอดมันออกมาทั้งคู่เลยโดยยกขึ้นไปจากคันด้านบนนู้นเนาะ เดี๋ยวมา คอยติดตามรับชมกันว่าขั้นตอนในการยกขึ้นมามันจะเป็นยังไง เอาละฮะแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะยกเจ้าหลอด EGR ขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่เรา ได้ถอดน็อต หลังจากที่เราได้ถอดน็อตด้านล่างแล้วแล้วก็ใส่แผ่นปิดตรงเขาควายไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมายกเจ้าหลอด EGR ขึ้นมาทั้งยวงนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ EGR ครับหลอด EGR ทั้งยวงนะครับขึ้นมาแล้วออกมาแล้ว นี่คือหน้าตาของระบบ EGR นะครับที่เราถอดออกมาทั้งยวงเนาะ ตัวนี้คือเจ้าหลอด EGR หลอด cooler EGR ส่วนตัวนี้เป็นวาล์ว EGR กับมอเตอร์ EGR เนาะ เดี๋ยวตัวมอเตอร์เนี้ยเดี๋ยวเราต้องถอดออกไปเพื่อจะนำกลับไปเสียบปลั๊กห้อยไว้ที่ตัวรถเหมือนเดิมเนาะเพื่อป้องกันไฟโชว์ ออกมาแล้วมอเตอร์ EGR เดี๋ยวเราจะต้องนำกลับไปแขวนไว้ที่รถเหมือนเดิมแล้วก็เสียบปลั๊กไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะนำตัว ท่อลมไอดีกับลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ ท่ออินเตอร์กลับไปประกอบ เหมือนเดิมเนาะหลังจากที่เรายกเจ้าตัวหลอด EGR ออกมาทั้งยวงแล้ว ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการ ถอดระบบ EGR ทั้งยวงเนาะตอนนี้เราประกอบ อุปกรณ์ ชิ้นส่วน ต่างๆกลับเข้าไปครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะ มาทำการลองสตาร์ทเครื่องดูเนาะ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราทำการถอดหลอด EGR ออกมาทั้งยวงแล้วเนาะ ก็ทุกอย่างก็ปกติดี ปกติดี เอาละฮะก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการถอดระบบ EGR ออกมาทั้งยวงเนาะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนโอกาสหน้า เรามีคลิปอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็รบกวนฝากคุณผู้ชมคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ